กล้อง IP HIKVISION ที่ไม่ใช่แค่กล้องแต่เป็นยามเฝ้าบ้านให้คุณได้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะคะกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะของกล้อง HIKVISION ระบบ IP นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขามีสเปคที่เยอะมากๆ ความสามารถเขาเนี่ยล้นๆเลยเดี๋ยวจ๋าจะพูดให้ในขั้นถัดไป ตัวนี้นะคะเขาจะไม่ใช่เป็นวัสดุพลาสติก แต่จะเป็นโลหะอลลอย โลหะอลลอยจะมีความแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเยอะกว่า มาในส่วนของเลนส์กล้องกันบ้างดีกว่าค่ะ ทุกคนสังเกตไหมคะจะมี 2 รูไฟ ก็จริงๆ จะมีทั้งเลนส์ 2.8 และ 4 มิลเลย แต่ว่าก็ต้องเช็คของณตอนนั้นด้วยว่ามีครบทั้ง 2 เลนไหม ขอย้ำนิดนึงนะคะ ถ้าเลนส์ 2.8 ก็จะได้มุมระยะที่กว้างนะคะ แต่ถ้าเลนส์ 4 ก็จะแคบเข้ามาแต่ได้มุมภาพที่ลึก ความชัดตัวนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 4 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถเห็นใบหน้าคน ระยะของการมองเห็นนะคะได้ถึง 20 เมตรกันเลยทีเดียว ต่อมานะคะ สังเกตด้านหลังนี่มีรูลำโพง แน่นอนว่ากล้องอะค่ะจะฟังเสียงได้อยู่แล้ว กล้องตัวนี้นะคะสามารถ two way talk ได้ก็คือสามารถพูดคุยโต้ตอบผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ มีไซเรนแจ้งเตือนผู้บุกรุก หรือขับไล่ผู้บุกรุกนั่นเอง มาในส่วนของการติดตั้งเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่าค่ะ ปกติกล้องตัวนี้ค่ะ ก็สามารถเดินแลนนะคะ เข้าบันทึกผ่าน NVR ที่มีฮาร์ดดิสก์ได้เลย แต่ข้ออีกหนึ่งสำคัญนะคะ ที่เสริมมาให้ตัวนี้สามารถรองรับ micro SD card ได้ด้วยความจุได้ถึง 512 จิกเลยนะคะ และจ๋าขอ confirm เลยนะคะว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่บันทึกภาพหรือว่าบันทึกเสียงธรรมดา แต่ที่สำคัญมีระบบ WDR นั่นก็คือย้อนแสงแท้นั่นเอง แต่ถ้าทุกคนใช้ตัวนี้นะคะ จบปัญหาได้เลย ไม่ว่าจะแดดจ้าหรือย้อนแสงมืดขนาดไหน กล้องตัวนี้จะเกลี่ยแสงให้ทันที เขาเรียกว่าระบบ WDR นั่นเองค่ะ แต่ยังไม่หมด ตัวนี้มีระบบ Dark Fighter ด้วย สงสัยกันใช่ไหมคะว่าคืออะไร Dark Fighter ถ้าจะสรุปให้ง่ายๆเลยก็คือตัวนี้สามารถบันทึกภาพในพื้นที่ที่แสงน้อยได้ ค่าลักของเขาอะค่ะ น้อยมากๆ ปกติอะค่ะ ถ้ามันเริ่มมืดแล้วอะไฟจะออกมาจากกล้องใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นภาพสี แต่ตัวเนี้ยค่าลักเขาน้อยสุดๆทำให้ไม่ว่าจะมืดขนาดไหนอะค่ะ หรือว่ามันเริ่มมืดจนไม่เห็นอะไรแล้ว ระบบ Dark Fighter จะทำงานทันที แสงจะยังไม่ออกนะคะ แต่ภาพที่เราดูในแอปเนี่ยก็ยังคงเป็นภาพสีและยังสว่างอยู่จนกว่าจะมืดสนิทจริงๆ แล้วเราตั้งค่าไว้ไฟสปอตไลท์ถึงจะออกมานั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วย คลิปหน้าจ๋าจะนำกล้องรุ่นไหน หรือว่าสินค้าแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนมารีวิว กดติดตามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ